มีนาคม
เพราะฉะนั้นไฮไลท์ของ part นี้ก็คือการป้อน
ครบเลยครับ
เจอพี่มาหรือยัง
เจอแล้วโคตรหล่อโคตรหล่อ
เนี่ย เนี่ย
ไอ้เชี่ยไอ้น้องฝึกงานมีให้ให้เอป่ะ
น้องมีแค่ผ่านกับไม่ผ่าน
อ๋อเหรอสองผ่านสองผ่าน
มึงอร่อย กินเบลลองกิน
ที่บอก พอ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  อ้าว ฉีกนึกว่าจะป้อน
สวัสดีครับโดดงาน อี พี สองวันนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ย ต้องเติมพลังหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยงานหนักไงอย่างเมื่อวานเนี่ยก็เสร็จก็ดึกเลยสี่โมงครึ่งสี่โมงครึ่งก็เลยมีการแบบไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานนิดหน่อยต้องมีตัวช่วยหน่อยเพราะว่าแบบเราใช้ชีวิตหนักนะเราก็ต้องบูสต์ให้ร่างกายเราแบบฟื้นขึ้นหน่อย อ่ะไปไปคอนเทนต์เลยดีกว่า <laughs> วันนี้เนี่ย
อ้าวไม่มีลูกอ่ะ
<laughs>
อ๋อชมชมเฉย
ถูกไหมว่าเราแบบกินแล้วน่ากินไงเป็นคนกินแล้วน่ากินนั่นแหละอย่างวันนี้คือโดดงาน อี พี สองใช่ไหมคือผมมอบหมายภารกิจให้มิวกับเต้ยเนี่ยพาน้องฝึกงานไปละลายพฤติกรรมซึ่งเขาจะได้แบบกลมเกลียวกับบริษัทเรามากขึ้นซึ่งสองคนเนี่ยไม่รู้จะพาน้องไปไหนแล้วทำได้ดีหรือเปล่าไปดูกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะทุกคนมีนาคมโดดงาน
สวัสดีค่ะทุกคน โดนงานนี้
งงไม่มีไวเลสแต่ว่าตะโกนทำไม
<laughs> ตอนนี้เรามีแบบน้องฝึกงานมาใหม่
อ่า
แล้วเรารู้สึกว่าเอออยากพาน้องแบบมาละลายพฤติกรรมหน่อย
สรุปว่าน้องละลายจริงคือน้องละลายหายไปเลย ไม่มาอีกแล้วพี่ครับพี่ครับผมขอไม่ฝึกงานที่นี่แล้วครับ
รถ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 ขยับก่อน
ไม่มึงอะขยับเขาจะจอด
<laughs> ซึ่งวันนี้น้องที่มาฝึกงานเขาชื่อน้องเบลนะคะเดี๋ยวจะมาเจอน้องคนนี้จะพามาแบบมาโดดงานมาแบบมาเที่ยวแต่ว่าเป็น
อ่า
feel ออกเดท
โอ้สำลัก ภารกิจเนี้ยเราได้มาจากท่าน ซี อี โอ ของเราก็คือมาจุเขาแบบว่ามอบสิ่งนี้มาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยสิ่งเนี้ยจะต้องเป็นสิ่งที่มิวกับเต้ยเนี่ยพาน้องฝึกงานคนนี้ไปทำ
เป็นไงล่ะ ใช่
อ่าเราเราจะแบ่งครึ่งวัน
ครึ่งวันคนละครึ่งวันไปเลย
ใช่ก็คือเต้ยจะได้ครึ่งเช้า
ครึ่งเช้าของเต้ย
ส่วนของพี่ก็คือจะได้ครึ่งบ่ายยันกลางคืนแล้วก็
ครึ่งบ่ายไป แรงมากไม่ได้ไม่ได้ของเต้ยคือครึ่งเช้ายันเที่ยงของพี่ก็คือครึ่งเที่ยงถึงบ่ายหนึ่งพอจบชั่วโมงเดียว
เช้าอีกวัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ โรงเรียนไหนสอนงงนะ
เออ ก็ดูเนี่ยวันนี้ก็แบบมาแบบน้องละลายพฤติกรรม feel ออกเดทแล้วเลยต้องแต่งตัวแบบตามความรู้สึกนี่สีชมพูฟุ้งฟิงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อ่า ได้เช็คหรือเปล่าว่ากาลากินีไหม
โอ้ยบ้าเหรอสีชมพูมันฟุ้งฟิงมันต้องดีที่สุดวันนี้
เต้ยต้องดูเลยตอนนี้
จริงๆถ้าวัดเรื่องชุดเนี่ยเต้ยกินนะเต้ยกิน
สีชมพูมันฟุ้งฟิงมันต้องดีที่สุด
อยู่ครึ่งแต้ม
วันพุธ
วันพุธสีฉุดดวงสีชมพู เห็นไหมคะ
อันไหนดูดูดูของพี่ดีว่า
ของพี่
วันนี้พี่มาเป็นสีเนื้อ
สีเนื้อโอ้สีเนื้อผู้ใหญ่รักว่ะ
แต่น้องฝึกงานเป็นเด็กนะ
โอ้
ใครรักอวยเนี่ย
ยังไงยังไงตอนนี้เรานัดน้องมาสยามเพราะว่า
อ่า
part เช้าแบบพี่เต้ยอยากแบบมาพาน้องละลายพฤติกรรมแบบ
อืม
feel เดทแบบใสๆแบบวัยรุ่นสยามหน่อย
อ่า feel แบบว่าน่ารักกุ๊กกิ๊กมาเที่ยวสยามกันอะไรอย่างงี
ใช่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กไก่อย่างเงี้ย
แม่ค้าหนูอายคน
ไปทุกคนเราจะไปเจอน้องเบลกันตอนนี้เราก็อยู่ฝั่งสยามสแควร์วันใช่ไหมก็เดินแบบสวยๆฉันเห็นน้องนั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียวเหมือนน้องสะใส่เสื้อสีชมพูเหมือนฉันเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ย
โอ้โหตกใจหมดเลย
อุ้ยเจอใครอ่ะ มาทุกคนนี่คือน้องฝึกงานช่องมีนาคมเขาก็คือน้องน้องเบลค่ะเปิดแมสหน่อยค่ะดื้อดื้อดื้อโอ้
สวัสดีครับ
my god อันนี้คือน้องเบลนะทุกคนน้องเบลเขาก็แบบเป็นเด็กฝึกงานมาฝึกตำแหน่งอะไรคะ
ครีเอทีฟครับ
นี่มาฝึกครีเอทีฟฝึกตำแหน่งเดียวกับเต้ยเลยอะพี่มิว
แต่ง
ก็ใช่ไงก็รับครีเอทีฟได้
โอเคแต่ว่าสิ่งแรกของการละลายพฤติกรรมก็คือเราอะต้องไปหามุมถ่ายรูปโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาเดินถ่ายรูปตรงนู้นดีกว่าแสงสวยๆวัยรุ่นสยามชอบนะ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  อันนี้มันเดินไม่ธรรมชาติเบล
เอาเหรอ
เออ อะไร
เฮ้ยเดินคู่กันแล้วมันได้เหมือนกันนะ
ใช่มันคือเนื้อคู่
ได้เหมือนกันนะ
อันนี้สวยนะพี่มิวถ่ายรูปให้เราหน่อยสิรูปคู่ ถ่ายสวยนะ เปลี่ยนมุมดีกว่าเปลี่ยนมุมพี่ไปเปลี่ยนมุมพี่มิวฝั่งนู้นฝั่งนู้นสวยกว่า หุยตรงนั้นน่ารักไหม
อ๋อครึ่งเช้าก็คือมิวต้องรอรอดูความแบบ
มิวหลังกล้องมิวหลังกล้อง
มีแต่ความอิจฉาริษยาอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วนี่ทุกคนนี่ร้านชีวิตชีวาค่ะบอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านบิงซูที่แบบวัยรุ่นสยามต้องมากิน
รู้จักไหมร้านนี้จริงเหรอแบบเต้ยพูดว่าวัยรุ่นสยามทุกคนต้องมากินอ่ะแต่สำหรับผมคือแบบแม่งคืออะไรวะ
มัน มันมีตั้งหลายที่
ทุกคนรู้จักหมดเลย ใช่ไหมช่องว่างระหว่างวัยของจริงวะ
น้องเบลเคยมากินไหมคะ
ไม่เคยครับ
นะครั้งแรกของเรามากินร้านนี้ด้วยกัน
และครั้งสุดท้าย
ไม่ครั้งสุดท้ายสิ
เอา
น้องจะมาอีกไหมร้านนี้
เอ่อมาครับ
แต่ว่ามากับเต้ยไหม
มา มาแบบมาแบบมองกล้องมามาครับ
มา
นี่
แล้วมากับเต้ยไหม
มาเต้ยไหม
มากับพี่มิวดีกว่า
แรงแม่ชนะทุกทางเลยนะ
ปิดรายการแล้วนะ
เป็นเพราะเสื้อสีชมพูหรือเปล่า
ใช่
แรงมากตามิว โอเคเดี๋ยวเข้าไปในร้านก่อนดีกว่าทุกคน ทุกคนดูบรรยากาศดีว่ะ หาที่นั่งดีกว่า อะไรอะไรอ๋อลืมลืม
อ๋อมันเป็นบิงซูแบบเอ่ออาหารไทยเหรออาหารไทย
นี่ทุกคนเมนูที่เราสั่งมาแล้วค่ะมันคือบิงซูแบบบัวลอยอ่ะเขามีแบบบัวลอยน่ารักน่ารักแล้วก็มีอันนี้คืออะไร
ไข่แดงใช่ไหม
ไข่เค็ม
เออบัวลอยไข่แต่ว่าก่อนกินฉันมีอะไรให้ดูด้วยฉันแอบเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์เอ้ยโอ้ยน้องเบลดูดิ
ไข่เค็ม โอ้โห
ทุกคนดูดิ น่ารักไหมดูดิ เบลน่ารักไหมเบล
เบลแบบโอ้โห โอ้โหเล่นใหญ่เล่นใหญ่
อ่ะเบลลองชิมซิ
ได้เลย
โอ๊ย มือฉันตักกินเองไม่ได้แล้วพี่มิวบังเอิญมากเลย
กูป้อนให้ไหมล่ะเดี๋ยวเบลอยู่เฉยๆพี่ป้อนเต้ยไอ้กัปตัน
มือฉันตักกินเองไม่ได้แล้วพี่มิวบังเอิญมากเลย
เกลียดมารยาเต้ยเหมือนกันนะ เป็นคนแบบมารยาเยอะเหมือนกันนะ
อันนี้มันเป็นแบบมันคือคอนเทนต์มันเป็นวิธีการคิดก็คือแบบเวลาเราถ่ายงานใช่ไหมน้องอันนี้คือมาฝึกงานครีเอทีฟเนาะให้เห็นไหมนี่สาระเวลาฝึกงานเนาะเราแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องมีไฮไลท์ของคลิปเพราะฉะนั้นน่ะเวลาเราแบบเอาไปตั้งไฮไลท์อ่ะเราต้องมีฉาก moment นี้ป้อนกันเพื่อให้เอาไปขึ้นปึ้งแล้วแบบคนอยากคลิกเข้ามาดูอ่ะปึ้งแล้วแบบ
โอ้โหไปถึงจุดที่แบบ
คนอยากคลิกเข้ามา
เราเอางาน มาดึงประเด็นแล้วก็มาใช้เอาเรื่องส่วนตัวเข้าไปปนกันได้อย่างเนียนไหมวะ <laughs> น้องรู้
เพราะฉะนั้นไฮไลท์ของ part นี้ก็คือการป้อน
นี่ไฮไลท์
เอาแล้วทำไมมันหกอ่ะ
ไม่เป็นไรไฮไลท์นี้ไม่ผ่าน เดี๋ยวเรารอไฮไลท์ควงแขนดื่มน้ำ
อ่า
อืมโอเคระหว่างนี้เราพูดคุยกับน้องเบลรู้ไหมว่าตั้งแต่แบบเจอเบลอ่ะนึกถึงกิจทีแมนดาวเดี๋ยวดูหน้าหน่อยได้หันหน้ามาไม่คือไม่อยากจับน้องเพราะเดี๋ยวทุกคนไม่คิดว่าอุ้ยเราไปแตะน้องอะไรมากอ่ะหมุน ไหนมองหันหมุนหมุน
อืมอืม
มองตาจิอุ้ยมองตากันสามวิ เป็นไงบ้างฝึกครีเอทีฟน้องฝึกมากี่สัปดาห์แล้วนะ
ประมาณสองสัปดาห์ครับ
สองสัปดาห์แล้วเป็นไงบ้างคะ
สนุกครับ
สนุกไหมได้ออกกองหรือยัง
ออกแล้วได้ทำครบเลยครับ
เจอพี่มาหรือยัง
เจอแล้วโคตรหล่อโคตรหล่อ
เนี่ย เนี่ย
ไอ้เชี่ยไอ้น้องฝึกงานมีให้ให้เอป่ะ
น้องมีแค่ผ่านกับไม่ผ่าน
อ๋อเหรอสองผ่านสองผ่าน
เออเทลงมาเบล เออเนี่ยอันนี้ผิดนะอันนี้คือแบบถ้าเกิดเป็นยูทูบเบอร์จริงๆอะเบลคนดูต้องได้เห็นกับเราน้องเบลต้องเทฝั่งนี้ค่ะเนี่ย
อ๋อ
เทแล้วแบบต้องรอแบบให้กล้อง insert เราอะลงไปทีละเม็ดสองเม็ดสามเม็ด
ไม่เม็ดอ่ะไหนเม็ดอ่ะ
ไปทั้งคู่เลย
อันเนี้ยเห็นไหมเราสอนงานน้องทุกคนเห็นว่าแบบเฮ้ยเราโดดงานคือเราโดดงานมาสอนงานงานน้องนะเออเป็นไงล่ะ
สอนวาดบัวลอย
ช่าม
พี่จะเชื่อเต้ยก็ได้ทั้งหมดที่เต้ยพูดมา
จริงไหมเลิศอุ้ยลืมไฮไลท์ได้ไงควงแขนดูดน้ำนี่อ่ะ
อ่ะเราต้องถืออ่ะอ่ะ
ถึงไงวะอ๋อพี่ต้องฝั่งนี้น้องเบลต้องฝั่งขวา
นี่
อย่างนี้อย่างนี้ ใช่ไหมวะ อ่าทุกคนไฮไลท์นะคะแล้วก็ใส่เพลงแต่ต่อเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตัดต่อใส่เพลงเยอะ วีอามาซียูกามิโนมากาเกโน
มันคือเพลงอะไรอ่ะพี่
มาซีมาดาเดโนวายโยยาเพลงเนี้ย
คืออะไรอ่ะเพลงดังปะ
เพลงซีรีส์เกาหลี
เมื่อกี้คือภาษาเกาหลีเหรอ
เต้นหึมเอาให้ก็ต่อต่อไปหาเพลงอ่ะห้าสี่สามสองไฮไลท์คลิปค่ะ เยอะวีอามาซียู
เฮ้ย แล้วมันหาเจอได้ไง แล้วมันหาเจอได้ไงวะ ไม่ฟังไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับร้านนี้ถือว่าอร่อยนะร้านแบบชีวิตชีวาใครอยากกินก็มากินได้นะที่สยามสแควร์วันหลังจากนี้เดี๋ยวพี่พาน้องไปหาเดินซื้อช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆพี่ไปเจอมาแล้วร้านนึงพี่อยากพาเบลไปมากวันนี้มันเหมาะกับสีชุดเรามากเลยแบบพาสเทลหวานๆ น่ารักเจ้าหญิง เห็นไหม ไหนเบลลองใส่หมวกดิ โอ้ my god ดีอะ
ไปถึงหมวกเหรอ
แต่หมายถึงว่าแบบพี่รู้สึกว่ามันดูไม่ ไม่ได้เป็นคอนเทนต์อะเนี่ยมันเหมือนแบบมันเลี้ยวอ่ะบางทีเต้ยเล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นเพื่อคอนเทนต์อ่ะเหมือนเล่นจากความรู้สึกจริงๆ
อุ้ยแรงอ่ะ
แล้วเบลก็เหมือนแบบไอ้หนุ่มเย็นชา
เออใช่ใช่
นี่ทุกคนเมื่อกี้เราก็พาแบบน้องเบลไปเดินดูของน่ารักน่ารักและตอนนี้มันใกล้หมดเวลาของพี่แล้วเบลพี่ก็ต้องมีรูปนอกจากพี่จะมีรูปถ่ายมีรูปหน้าจอมือถือพี่ก็ต้องมีรูปคู่น้องเบลที่แบบเป็นภาพปริ้นออกมาแล้วเอามาแบ่งกันเดี๋ยวเอาอันนี้เราแบ่งกันไปแล้วเบลก็เก็บไว้แบบบนหัวนอนติดเอาไว้แล้วก็ไหว้พี่ทุกวัน
โอ้โห เริ่มมีทางแบบคนใส่แล้ว
โอเคเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปกันทุกคนมา ดูดิน่ารักไหม
น่ารักน่ารัก
เห็นไหมโอ้ย น้องให้รูปฉัน
ไม่ก็เมื่อกี้เธอหยิกหลังน้อง
โอ้ย happy น้องเบลอย่าลืมนะเอาไปติดไว้ตรงแบบฝาผนังบ้านแล้วก็ยกมือไหว้
ไหว้แล้วก็สวด
ในเมื่อน้องเบลให้รูปพี่เตอร์เมื่อกี้ก็คือแอบซื้อของให้น้อง
อ่า
นี่นี่ มันคืออะไรดูแกะดู
ขุยนี่มันรักใส่วัยรุ่นหรือเปล่าแอบซื้อของมาให้หรอ
ถุงเท้าทุกคน
อุ้ย น่ารักไหมเบล
โคตรเท่
นี่คือถุงเท้าที่ใส่ก่อนนอนได้ใส่ไปเที่ยวได้นี่ ว่ามัน
พอนอนแล้วถอดนะ
หนาวจัด
ต้องต้องถอด
นี่ต้อนรับสู่ช่องมีนาคมของเราช่องโอเคทุกคนยังไงก็มันจะหมดพลังพี่เต้ยแล้วพี่เต้ยต้องแบบขอตัวอยู่หลังกล้องก่อนหลังจากนี้ทุกคนก็ไปดูความรักอันสวยหวานของเขา
อ่ะเอาไปเอาไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือมาถึงช่วงบ่ายของมิวแล้ว
แรงมาก
คือวันนี้ที่พามาเมกาพลาซ่าเนี่ยเมกะเมกาเมกะสะพานเหล็กสมัยก่อนมันคือสะพานเหล็กมั้งคือที่มาที่เนี่ยคือไม่จริงๆไม่รู้ว่าเบลอะชอบหรือเปล่าแต่ว่าเราอะคือเป็นคนชอบเล่นเกมมาก
รู้ใจรู้ใจมากคือเป็นคนประเภทเดียวกันเลย
โอ้ยแรงมาก
ของเต้ยคือการพาน้องไปเหมือน feel date ใช่ไหม
ใช่
ใช่
วันนี้เบลจะเป็นลูกพี่
ตื่นตาจังเลยครับป้า
ใช่ป้าเลยเหรอ
ป้าครับผมอยากได้เกมมาครับ
เออพี่มิวซื้อให้ลูกเลย
แล้วปกติคือเบลเล่นเกมเยอะปะ
ระวัง เล่นเล่นเยอะเลยทั้งคอนโซลทั้ง พี ซี
อ่าเป็นไง
ครบตั้งแต่เด็กเลยครับ
เป็นไง
ทำไม
มีเหมือนกันหมดเพมีไหม
มี
มี Nintendo มีไหม
มี
ก็แค่นั้นคือคือเข้าใจปะว่ามันไม่ต้องทำการบ้านเว้ยคือของมันจะใช่คือมันใช่เต้ย
โอ้ my god
คือมันใช่กันที่ไลฟ์สไตล์มันมันเทียบกันไม่ได้หรอกของแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรนะพี่นะ
เศร้าอ่ะ เบลอ่ะ
ขนมหวานอร่อยดี
ไอ้เบลมันน่าเปย์เหมือนกันนะรู้สึกไหม มันเป็นเด็กแบบเหมือนแบบ
อยากซื้อของให้เหรอ
เออเหมือนแบบเฮ้ยอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะมันเหมือนเด็กอะ
อันนี้คือบอร์ดเกมเชี่ยบอร์ดเกมเยอะมาก
อืม
เล่นบอร์ดเกมไหม
เล่น
ทำไมนะทำไมเธอถึงใจน้องหมด
พี่ชอบเล่นบอร์ดเกมมาก
พี่เล่นอะไรเกมอะไร
พี่เล่นพวกแบบซาเลมอวารอน
เออผมเล่นอวารอน
ทำไมใจตรงกันอย่างนี้นะ
คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามไงเต้ยเข้าใจ
แรงที่สุด
อวารอนสนุกครับ
ปะ อวารอนสนุกมากนี่โหเยอะมาก กูชอบสิ่งนี้มากโบเปลี่ยนเสียง
โบเปลี่ยนเสียง ไหนลองเล่นลองเล่น
จริงเหรอโคนันเหรอ
ฉันคือยอดนักสืบโคนันแล้วก็เปลี่ยนพี่น้องเอ้ย
เออเหมือนเหมือนมาก
สบายดีกันเลยครับ
<laughs>
หรือว่า
อะไรอ่ะ ทำยังไงนะอย่างนี้ ปะ
Engine One อ่าใช่
อย่างนี้
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
อ่า แปลกๆนะ Doctor Strange เวอร์ชันเนี้ย
พี่มิวทำไมเธอได้แต้มเยอะขนาดนี้วันนี้ตอนนี้
คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามอะไรเลย
แรงนะ
พี่ไม่ทำอะไรเลยนะตั้งแต่เบลบอกว่าไปกับพี่มิวดีกว่าหรือแบบวันนี้พี่ไม่ทำอะไรเลยเว้ยคือพี่เดินมาแล้วแบบพี่พี่ดูอันนั้นดิพี่พี่ดูอันนี้ดิอย่างเงี้ยพี่ก็แบบ
พี่มิวอ่ะ
มิวมาทางแบบเหมือนใช้ความใช้ความเป็นเพื่อนก่อนอะอะไรแบบนี้นะมาพี่ๆน้องๆไปก่อนแต่ว่าลับหลังคือเบลเดินไปประมาณ สามสี่ วินี่คือคือคิดไกลแล้วนะคิดไกลแล้วนะ
เบลอยากได้อะไรเฮ้ยพี่ว่านี้เท่ว่ะเบล
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ดูดีจัดจัด
เออเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว
เป็นแบบอันนี้ชื่ออะไรนะซาสึเกะ
ซาสึเกะ
อันนี้เป็นซาสึเกะเวอร์ชั่นที่ยังไม่
ยังไม่ตัดหมูฮอก
ยังเออเฮ้ยฮะ เรามาดูกันว่าสามอย่างนี้เบลจะชอบอันไหนคือสำหรับพี่พี่ว่าสิ่งเนี้ยสวยและน้ำหนักมันอะดี
ใช่
แบบดีไซน์เขาคือถ้าคนชอบอะน่าจะชอบมากๆแบบเก็บไว้ได้แต่อันเนี้ยมันสามารถทำให้เบลอะคลายเครียดได้เว้ยสมมติเบลเครียดๆอยู่ควงเล่นอะไรอย่างงี้ได้เออ
ใช่ ปึ๊บปึ๊บได้โอเค
ส่วนอันนี้ทำไมถึงเลือกอันนี้มา
เห็นมันเท่เอามาอวดไงเอามาให้ดู
เฮ้ยอันนี้สวยนะ
ใช่ไหม
พี่ฟันให้เลยนะ อันไหนถูกสุด
อันนี้ถูกสุดนี้ถูกสุดป๋า
เอาเลยเบลอยากได้อันไหน
สรุปก็อันนี้
ได้แล้วไม่ต้องใส่ถุง เอาไปเลยมอบให้
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับป๋า
โอ๊ยทำไมดูดีใจอ่ะเบล
เต้ยให้ฟังใหม่นะครับป้า
ครับป๋า
โอเคพี่สบายใจแล้ว
ถ้าเรียกพี่ว่าครับม้าแล้วกัน
โอ๊ย
อุ้ย
แรง
ไม่แสดงเลยนะแสดงว่ากูกับมัน
ใช่แล้ว
ทำไมมันแปลกๆวะ
เออมันแปลกไปนะจะไปไหนต่อนี่
เดี๋ยวจะไปกินอาหารเย็นร้านอาหารที่เนี่ยคือเราจะไป
น่าจะร้อนแรง
อ่าเราจะไปแบบธรรมดาไม่ได้
เราจะ
เราจะต้องไปให้เข้าธีมกับร้านอาหารของเขา
ว่ายน้ำ
ก็คือ
อ่า
ไม่บอก
โอ้แรงอ่ะ
เดี๋ยวพาเดินไปดูดีกว่า
เธอมันแรง
โอเคปะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนพาหุรัตน์คือวันนี้เราจะพาน้องมากินอาหารอินเดียกันค่ะอ่าอาหารเนี่ยมันจะอร่อยขึ้นก็ต่อเมื่อ
อะไร
อืม
เราเข้าถึงวัฒนธรรมเขาอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ เริ่มรู้สึกถึงกลิ่นอะไรสักอย่างตุๆเริ่มเริ่มไม่ดีแล้ว เหมือนจะโดนเลยแน่เลยเหมือนจะโดนแล้ว
ซึ่งวันนี้พี่ตั้งใจพาเบลมาเปิดประสบการณ์เว้ย จากเมื่อกี้เมกะพลาซ่าไงใช่ไหมเราเนี่ยจะต้องให้ลูกของเราเนี่ยได้เจออ่าเราจะต้องให้ลูกของเราเนี่ยพบเจอโลกหลายแบบอืม
ครับ ลูกของ
ลูกอยากกินหรือเปล่าพาเขามาอ่ะ
อยากกินมากเลยครับป้า
โอ้ยดูสิ
แต่ไม่อยากแต่งตัว
ไม่ได้เดี๋ยวพี่จะแต่งเป็นเพื่อนแต่ว่าเราจะต้องไปหาชุดอินเดียก่อน
ได้
ได้
คิดดูนะว่าเราจะต้องแต่งชุดอินเดียที่เนี่ยแล้วก็แบบเดินไปกินข้าวที่
เออเลิศไป
ทาง เออปะ
ตอนนี้
ไปใหญ่แล้ว มันคืออะไรอะคะเมื่อกี้มันคือที่ติด
ก็ที่อินเดียติดให้มันสวย
โอ้ย
โอ้ยคนสว
คนสวย
ยอ่ะดูอ่ะสองคนนี้อ่ะไหนดูรุกหน่อยสินี่
อ่ะไปพร้อม
ไป
อาหารมาแล้วจ้าเอออันนี้ก็คือแกงกะหรี่ไก่
เลิศ
ใช่
อ่าแล้วก็อันนี้คือแป้งชีสอันนี้คือแป้งกระเทียมแล้วก็นี่คือปานิปุริแล้วก็นี่คือชาไทยเอ้ยไม่ใช่ชาอินเดีย
ชาอินเดีย
อ่ะไหนไหนไหนลองกินน้ำก่อน
เป็นไง
เฮ้ยมันมีความแบบอร่อยจริงๆเหมือนมันมีขิงอ่ะ
อืมเออมันมี
เฮ้ยอร่อยจริงๆ
ขิงหรือข่าวอะ
ขิงหรือข้า
เออขิงหรือข่าววะ แล้วก็
แต่เนี่ยผมเคยมีประวัติเนี่ย
อันนี้เหรอ
อันนี้เลยนี่
พี่ขอลองก่อน
ผมเคยมีประวัติ
พี่บิวเคยกินไหม
ไม่เคยกินอาหารอินเดียบ่อยมากแต่สิ่งเนี้ยไม่เคยกินเลยเหมือนแบบว่าเวลาไปแล้วเพื่อนก็จะแบบว่า
ถ้าจะไม่ผิด
ไม่กินอันนี้กัน
อันเนี้ยมันจะเปรี้ยวๆ
อ่ะ
อืม สู้ๆนะ
เยอะปะ
เฮ้ยเยอะโอ้
โอ้โห
เบล
เรียบร้อย
มันเสียใจเลยลูก
มึงอร่อย
นะ
กินเบลลองกิน
ที่บอก พอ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 อ้าว ฉีกนึกว่าจะป้อน
เฮ้ยเบลอร่อยจริงอะไรเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เบลแบบได้ค้นพบเว้ย
อร่อย
ร้านที่ทำทำไม่อร่อย
อันสองคือเบลอะรอจะกินแล้วนะ
อาจจะเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เบลแบบได้ค้นพบเว้ยเบลอาจจะเจอร้านที่ทำทำไม่อร่อยมาแต่ร้านนี้อร่อยจริงๆ
อ่าแต่อันนี้โอเค เพราะผมเคยกิน
อร่อยเฉยงงมาก
คือเวลาเราไปเราพาคนอะไปเปิดประสบการณ์ใช่ป่ะมันเป็นเรื่องดีนะแต่พี่รู้สึกรู้สึกดีกว่าถ้าแบบเบลเจอประสบการณ์ที่แย่มาแล้วแล้วพี่พาเบลมาเจอประสบการณ์ที่มันแบบดีขึ้นแล้วมันทำให้เบลแบบเฮ้ยขอบคุณนะคะแบบ
เสียงเปลี่ยน
เบล
เบลจะแบบรู้สึกดีกับมานิปุริมากขึ้น
ใช่
ใช่ไหมล่ะค่ะ
เดินมาแยกก่อนอันนี้เดินมาแยก
อันนี้เรากินอันนี้ดีกว่า แล้วกินคืออย่าไปใช้ช้อนส้อมอะไรให้มันแบบเปลือง
อืม อร่อยแบบอร่อยจริง
คือถ้ากินอาหารอินเดียเป็นเดทแรกคิดไม่ดีว่าเราจะเอาเข้าทางไหนท่าไหนมุมมันจะต้องดีเมื่อกี้มุมแย่ไปหน่อย
ไม่ใช่อร่อย
เฮ้ยแต่อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยเวลาคนเราดู TikTok เคยเห็น street food อินเดียปะ
เออ
เออมันไม่น่ากินใช่ปะล่ะเราก็เลยแบบมีภาพจำอย่างนั้นไปแต่จริงๆเฮ้ยคนละเรื่องนะอร่อย
อืม แต่พี่ว่าสตรีทฟู้ดอินเดียที่อยู่ใน TikTok อ่ะมันอาจจะดูแบบกระบวนการทำมันอาจจะดูแปลกนะแต่พี่ว่ารสชาติก็น่าจะอร่อยพี่ว่าอาหารแต่ละประเทศอะอร่อยหมดแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าอาหารเหล่านั้นนะถูกปากหรือเปล่าเว้ยแต่นี่คือเป็นอาหารอินเดียที่แบบดีมากเลยอ่ะ
อันนี้โอเค ตอนนี้สะอาดด้วยนะ
สะอาดสะอาดจริงสะอาดจริง
ไม่ได้แบบนี่เลย
แล้วอยู่กลางกลางใจกลางเมืองเลยนะคลองโอ่งอ่างเองมา เอ็ม อาร์ ที สามยอดแล้วก็เดินตาม map มาก็จะถึง โอ้ย เฮ้ยชุดหาย
อะไร
ชุดหายไปไหนก่อน
ระเบิดออกไปแล้ว
เดินไปลงไปแล้ว
<laughs>
ไม่พอดีว่าที่ร้านที่เช่าชุดอ่ะเขาแบบกริ๊งกรังมาบอกว่าเออร้านจะปิดประมาณห้าหกโมง
แน่นเกิน
อ่า
ก็ให้น้องนะเอาชุดไปคืนแล้วนะคะแต่ว่าเราก็กินจนหมดดูดิ
เยี่ยงนะ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม อร่อยคุณพี่อร่อยมากเลยค่ะ
เออนี่ไง
ต้องบอกเขาอร่อยจริงอร่อยจริงรู้สึกว่าเป็นร้านอาหารอินเดียที่ถ้าเกิดใครแบบว่าอยากลองกินอ่ะให้มาเปิดประสบการณ์ที่นี่แล้วก็จะได้รับประสบการณ์ดีๆกลับไปคือไม่ใช่ว่าร้านอื่นไม่อร่อยแต่ว่าร้านอื่นอาจจะมีความแบบอุ้ยกลิ่นแบบแรงเลยอะไรอย่างเงี้ยบางคนถ้าไม่ชอบกลิ่นแรงก็คือร้านเนี้ยตอบโจทย์มากๆขนาดว่าอันเนี้ยปานิปุริที่เราบอกว่าเราแบบ
เคยกินมาแล้วมันแบดอะ
เออเออ
แย่อะ
นี่ก็คือเปลี่ยนประสบการณ์เป็นประสบการณ์ที่ดีให้กับเบลได้
หมดเวลาของเธอสองคนแล้วค่ะจบ
หมูแม่ของเธอด้วยค่ะ
<laughs> จบแล้วโอเคทุกคนก็วันนี้โดดงาน อี พี นี้ก็ประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันที่พวกเราพาน้องมาละลายพฤติกรรมแล้วก็มาเที่ยวกันในวันนี้นะคะก็ทุกคนก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe กดแชร์หรือว่ากดกระดิ่งติ๊งติ๊ง
ให้กับช่องมีนาคมด้วยครั้งหน้าจะไปไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะอยากให้จะไปทำอะไรโดดงานไปไหนนี่จะพาไป จบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เบลมันอยู่เป็นเหมือนกันนะมันเหมือนแบบมีจังหวะในการออดอ้อนสองของทั้งสองคนนะแล้ววันนั้นคิดว่าใครได้แต้มเยอะกว่า
พี่มิวอ่ะที่รู้สึกตัวเองแพ้ยังไม่รู้
ไม่แต่สองคนมันคนละ feel กันเลยแบบคนนึงมันจะแนวแบบเจอกันครั้งแรกเหมือนแฟนกันเจอครั้งแรกอีกคนนึงจะแนวแบบ
เพื่อนเพื่อนกัน
เออพี่น้องกันแต่ว่าอยากให้มีจังหวะอ่ะ
ดาอันดา
<laughs> มิวฟังนั่นแหละ แล้วน้องมันมองแบบเดี๋ยวพี่ต้องให้กูแน่ๆ
อันนี้ชีวิตของเราได้ไหม
เออแต่สนุกดีนะวันนั้นสนุกไหมตอนไป
สนุกมากสุดท้ายแล้วน้องแบบก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยผมรู้สึกรีแลกซ์มากขึ้นเวลาแบบมากับพี่ๆวันนี้เวลาจะไปทำงานครั้งต่อไปน่าจะสนุก
อ๋อ มันเหมือนมันเหมือนละลายพฤติกรรมได้จริงๆอ่ะก็ถือว่าเต้ยกับมิวทำหน้าที่ละลายพฤติกรรมน้องได้ดีนะแต่ไม่รู้ละลายไปทางไหนไม่ได้ละลายไปทางเพื่อนร่วมงานเท่าไหร่แต่ว่าแต่ว่าดีนะเออน้องจะได้เข้ากับออฟฟิศเราง่ายขึ้นอ่ะโดดงานรอบหน้านะครับเดี๋ยวน้องๆโดดงานไปไหนอีกเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่
ใช่ เอ้ย
อี พี หน้าจ้า